สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ วันนี้มาอยู่กรุงเทพวันหนึ่งครับ เลยแวะมาดูแม่น้ำเจ้าพระยา มีแต่เรือลำใหญ่ๆครับ วันนี้มีธุระมาส่งหลวงพ่อครับมารักษา มาเช็คอาการป่วยครับ ที่โรงพยาบาลยันฮี เขาว่าแม่น้ำอยู่ไกลๆเลยเดินลงมาดูครับ นี่เห็นเขากำลัง ทำตอหม้อ สะพานข้ามแม่น้ำครับ เก่งมากเลย นี่ครับ เขาจะทำ แผงกั้นข้างก่อนครับ นี่เอารถเข้ามาเลยเนี่ย อยู่กลางแม่น้ำนะครับนี่ โอ้คนไทยนี่เก่งจริงๆ นี่เดี๋ยวซูมไปดูไกลๆครับ นี่ แม่น้ำอย่างลึกอ่ะทำได้โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นี่ นี่ก็เป็นเรือโดยสาร น้ำไม่เชี่ยวครับน้ำนิ่งอยู่ ตัวนี้เป็นวัดครับโอ้โห อลังการมากครับวัดนี้ อย่างสวยครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่ ไปขึ้นเรือหรือเปล่าครับน้ำท่วมอยู่ ไม่แน่ใจครับตัวนี้ นี่ครับดูวิว รอบๆแม่น้ำครับ โอ้โหอย่างสวยครับ โอ้โหตัวหม้ออย่างใหญ่นะครับทำนี่ น่าจะทำเป็นปีสองปีแล้วมั้งนี่เสร็จนี่ ตัวหม้อเดียวเลย น่าจะทำแบบสะพานแขวนหรือเปล่า แต่ตัวหม้อเท่าบ้านหลังหนึ่งนะนี่ตัวหม้อนี่ใหญ่มาก นี่ครับเขาทำทางต่อเข็มเข้ามานี่ นี่ให้ดูครับ นี่ ทางรถเข้ามา นี่จะมีโป๊ะอยู่คันหนึ่ง ลำหนึ่งไม่ใช่คันหนึ่ง ทางโน้นก็ จะเป็นรถ เครดิตคันครับ ทำมาจากฝั่งฝั่งโน้น โอ้ ทำข้างแม่น้ำเลยเก่งมากครับคนไทย แม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ อ่ะ เรือดึงโปะออกมาแล้วครับ ติดหรือเปล่า นี่น่าจะโปะไว้ขึ้นรถไมคโครหรือเปล่าครับนี่ น่าจะใช่ครับ เดี๋ยวซูมให้ให้ดูอีก เนี่ยขยับมาแล้ว โอ้เสียงยังกระหึ่มครับ มันใช่หกสูบไม่นอนเนี่ยนะโอ้ท่ออย่างใหญ่ นั่นก็เป็นเรือโดยสารครับมาอีกแล้วอีกลำหนึ่ง โอ้เหมือนเครื่องบินเลยครับเนี่ย หน้าเหมือนเครื่องบินเลย เขาเบรกยังไงเนาะนี่ เขาดึงสมอหรือเปล่า นั่นเบรกแล้วอ๋อถอยหลัง อ๋อ อาศัยไอ้ปั่นให้มันถอยหลังคืนครับ อ๋อมาอีกลำสองลำแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ